สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ วันนี้ผลออกเนาะ หนึ่งศูนย์ห้าเก้าเจ็ดเก้า เลขไทยเนาะ ของเราก็เข้าอยู่นะเจ็ดเก้าเนาะ อ่ะ ไปกับสระบุรีแล้วเลี้ยวขวา ดู เลี้ยวขวาก็มาถึงโคราชอ่ะ ตามต่อเลยนะสองทุ่มครึ่งนะหวยลาวพัฒนา ให้ระวังเบิ้ลนะนี่แหละ นี่ ให้ระวังนะ จริงๆ ก็ยังย้ำอยู่ที่นี่นี่นะนี่ อ่ะ ระวังนะ อ่ะ หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกระวังเบิ้ลระวังเบิ้ลนี่ทีเอสจับมานี่ ให้ระวังเลยนะคะให้ระวังเลย นะ เด่นหก หกหกเก้าเก้านี่ให้ระวังสุดๆเลยอ่ะ มาย้ำนะคะมาย้ำกลัวลืมกันนะคะกลัวลืมนะคะเพราะว่าวันนี้เลขชนกันนะ อ่ะขอให้ทุกท่านมีโชคด้วยนะคะหวยลาว